สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมา review ไพ่ชุดใหม่ที่กิฟเพิ่งได้มาค่ะ ชื่อว่าชุด First Aid for Broken Hearts Tarot นะคะ ไพ่ชุดนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นแนว Healing จ๋านะคะ ศิลปินเนี่ยตั้งใจทำออกมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการเยียวยาตัวเองและผู้อื่นนะคะ เพราะว่า ศิลปินเขาบอกว่า เรื่องราวของเขากับไพ่ทาโร่เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เขาเนี่ยเจอปัญหาชีวิตนะคะ แต่ว่าในไพ่ทาโร่ชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือคนอกหัก แต่มันคือการเยียวยาทุกๆความเสียใจที่เกิดขึ้น นะคะ อันนี้เอามาให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่ชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวกิฟทำต่อในคลิปต่อๆไปแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจพิกัดกิฟได้มาจากร้านคิโนคุนิยะสาขาพารากอนค่ะ ถ้าใครเห็นเท่านี้แล้วชอบก็ลองไปตามกันได้เลยนะคะ